ครับ อันนี้ก็บันทึกภาพการสร้างบ้านไว้ก่อนเด้อพี่น้อง บันทึกไว้ก่อน อันนี้ก็เครื่องหยัง เครื่องดัดเหล็กเพิ่นบ่อันนี้ ใช้บริการไอ้ของเสี่ยท็อปบ่ครับ ทีมงานโครงสร้างเพิ่น มีเครื่องดัดเหล็ก มื้อนี้ก็เพิ่นก็เริ่มงานมื้อแรก บันทึกไว้ให้อาหมวยน้อย อาหมวยน้อย กดไลค์ <laughs> กดไลค์ <laughs> หน้ายากขนาดเลยมื้อนี้ อากาศร้อน อันนี้เหล็กหยังก่อสร้าง เหล็กเสาบ่
ครับ
ไอ้เฮาใส่ยาวเท่าใดครับ เหล็กเสา
6 เมตรครับ
โอ้ โอ้ แปลว่ารวมลงไปฮอด อ๋อ